วันนี้ผมก็จะมาจันทบุรีนะครับวันนี้ จะมาเที่ยวดูพระเจ้าตากเจ้าตากอยู่นู่นนะครับ แล้วไปดูกันว่าจะเป็น ก็ ก็ตรงตรงนี้ต้อง ไปครับตรงตรงนี้เขารดน้ำ
เอาไป
นี่นะ ก็ ประมาณนี้นะเพื่อน ไหน พ่อ พ่อแล้วไม่รู้นะ โอ้ นี่ก็ คือแบบลมแรงมากนะ เออลมแรงมาก นะ ก็ ลมแรง มาก นี่นะ นู่นพระเจ้าตาก ครับ นี่นะ
กล้องนิ่งๆหน่อย
นี่ เอาก่อน เนี่ย นี่นะ ชิบ เจ้า ครับ อันนี้ก็แดดร้อนครับ ไม่แข็ง
เห็นหน่อยดิ
ก็ คน นี่นะพ่อก็ถ่าย